สวัสดีครับผมออฟจากช่องผู้พิชิตอุปสรรคนะครับ วันนี้เรามาเจอกันในคลิป อี พี ที่หนึ่งนะครับ ขอเริ่ม อี พี ใหม่เลย แล้วคนไหนที่ กำลังจะเลิกพนันนะครับขอให้คลิปของผมเนี่ย เป็นจุดเริ่มต้น ให้กับ พวกคุณเองนะครับ เราจะเลิกไปพร้อมๆกัน วันนี้ผมก็มีประสบการณ์ การติดพนันของน้องผู้หญิงคนหนึ่งนะครับซึ่งน้องเองก็เคยได้ ไลน์มาคุยกับผมแล้วเดี๋ยวเราไปฟังเรื่องราวของน้องผู้หญิงคนนี้ไปพร้อมๆกันนะครับ สวัสดีครับพี่ออฟ หนูจะเล่าเริ่มแรกชีวิตของหนูเลย ที่เริ่มเล่นการพนันหนูมี กิจการเป็นของตัวเอง แล้วลูกน้องของหนูได้เริ่มเล่นการพนันในบ้านแล้วหนูก็เล่น แรกๆก็เล่นน้อยๆแต่หนูเป็นคนที่ ได้แล้วไม่เลิกเสียไม่ยอม ถ้าเสียก็จะไม่เล่นเยอะ จากหลักร้อยก็เป็นหลักพันหลักหมื่นหลักแสนพอเงินหมดตัวเองก็ยืมร้อยละยี่สิบมาเล่นพนัน ที่หนูเล่นก็คือไพ่กับไฮโลส่วนมากจะโดนโกงเสียเงินเยอะ คนที่โกงก็คือลูกน้องของตัวเองนั่นแหละครับ พาพรรคพวกมาโกงพอเป็นหนี้เป็นสินก็มีคน ช่วยเอาเงินมาให้เคลียร์หนี้ให้ จะวนอยู่แบบนี้เป็นร้อยร้อยรอบ จนสุดท้ายไม่มีคนช่วยแล้วเงินนอกระบบก็เอาไม่ได้แล้วเต็มแล้วไม่มีทางออก เอาเงินดอกโหดจ่ายแต่ดอกวันละหนึ่งพัน หนูเลยทิ้งทุกอย่างในบ้านแล้วโทรบอกเจ้าหนี้ ร้อยละยี่สิบให้มาเอาของในบ้าน ที่หนูหนี ที่หนูหนีก็คือหนีดอกโหด พอดีแม่ป่วยกลับบ้านไปดูแม่อาทิตย์หนึ่งแม่ก็เสีย จัดงานศพเสร็จหนูก็มาทำงานหางานเป็นลูกจ้างรายวัน ตอนนั้นได้วันละสามร้อยแล้วหนูก็ คิดถึงเจ้าหนี้ร้อยละยี่สิบ เขาก็ดีเขาให้เรายืมถึงจะเป็นดอกก็ตามพี่ออฟเชื่อไหมหนูโทรหาเขาหนูบอกว่าจะจ่ายเดือนละหนึ่งพัน หนูเป็นหนี้ห้าหมื่นเขาก็ต้องยอมเพราะเขาคิดอยู่แล้วว่าคนที่หนีหนี้ไปจะไม่มีทางติดต่อกลับมาอยู่แล้ว พี่ออฟหนูใช้หนี้เขาเดือนละ หนึ่งพัน บาทจนห้าปีหมด หนูจ่ายทุกเดือนในตอนนั้นหนูไม่รู้จักพนันออนไลน์แล้วพนันที่หนูเล่นในตอนนั้นก็คือไฮโล และไพ่ ถ้าเราไม่ไปมันก็ไม่ได้เล่น ไม่เหมือนออนไลน์ หนูเลิกพนันมาหลายปีหนูก็ใช้ชีวิตปกติมีกินมีใช้มีทอง จุดเปลี่ยนของหนูคือแฟนหนูเสีย พอหนูไปในที่ทำงานเพื่อนสอนให้เล่นเว็บเขา หนูเล่นไม่เยอะ แต่หนูเป็นคนใจใหญ่อยู่แล้วเติมเข้าไปเลย ห้าพัน คนหัดให้เล่นตกใจมากก็คือคนแนะนำคนสอนน้องเนี่ยเขาตกใจ หนูก็เล่นมาตลอดได้บ้างเสียบ้างหนูไม่อยากพูดคำว่าได้หรอก ได้มันมาไม่เคยอยู่ได้ถึงวันเสียคืนหมด จนตันไปหมด ที่ส่งไปหาพี่ออฟวันนั้นแหละคือน้องเคยได้คุยกับผมครั้งหนึ่งแล้วนะครับส่งหลักฐานให้ผมดู แต่ที่หนูส่งมาวันนี้ว่าหนูมีความสุขที่หนูหยุดเล่นการพนันได้หนูดูคลิปพี่ทุกวันถึงหนู จะไม่พอใช้หนี้ไม่พอกินแต่หนูก็ไม่หมด ทุกครั้ง หนูให้มันหมดจนไม่มีเงินกินข้าว คือเวลาเล่นพนันน่ะจะต้องหมดทุกครั้งเลยนะครับ ที่จริงเรื่องของหนูมันยาวมากมีเรื่องหลายๆอย่างที่อยากเล่าแต่ให้พี่ออฟรู้ว่าหนูเลิกพนันได้เพราะช่องพี่ออฟ ก็ต้องขอขอบคุณด้วยนะครับ สำหรับน้อง เอฟ ซี คนนี้ ซึ่งเขาก็ เลิกพนันได้จากช่องของผมนี่แหละ แต่ก็ยังมีความห่วงอยู่นะครับ ก็คือน้องยังมีจุดอ่อน ของความคิดที่แชร์มาหาผมอยู่ครับ เดี๋ยวทุกคนไปดูจุดอ่อน ของน้อง เอฟ ซี คนนี้นะครับ ว่าถ้า ไม่ หนักแน่นจริงๆเนี่ย อาจจะกลับมาเล่นพนันได้นะครับอ่ะเดี๋ยวไปดูข้อหนึ่งนะครับการที่มีเงินในบัญชี แล้วเงินสดในตัว เหตุผลที่น้องกลับไปเล่นพนันใหม่ ก็คือ เงินของน้องมันอยู่ในบัญชีน้องเองก็ไม่ได้ลบบัญชีธนาคารวันต่อวันนะครับ ถ้ามีเงินสดอยู่กับตัวน้องก็จะเอาไปเข้าตู้เล่น จุดนี้น้องต้องระวังเป็นอย่างมากนะครับอันนี้คือจุดอ่อนของน้องเลย ข้อสองหนี้ของน้องเริ่มหมดแล้วก็เริ่มก่อหนี้ใหม่ เห็นไหมครับข้อความที่น้องเขียนมาให้คือ ใช้หนี้เขาห้าหมื่นจนหมด พอหนี้หมดน้องก็เล่นพนันใหม่นะครับ เพราะมีเงินนั่นเอง นี่ครับจุดอ่อนข้อสามสภาวะแวดล้อมเพื่อนๆในที่ทำงานเล่นพนันกัน น้องไปทำงาน เจอเพื่อนเล่นแล้วก็อยากเล่นแล้วเพื่อนก็แนะนำอีกให้เล่น user ของเขานะครับ ในตอนนั้นถ้าน้องหักห้ามใจไม่ได้ก็พร้อมที่จะไปเล่นนะครับ สี่ ยังมีท่อน้ำเลี้ยงอยู่คือยังหาเงินได้ นี่แหละครับ ใช้หนี้เขามาโดยตลอด คนที่ปล่อยดอกเขาก็คิดว่าน้องน่ะ ส่งตรงนะครับน้องขอเท่าไหร่เขาก็ให้ น้องต้องระวังจุดนี้ด้วยนะครับ นี่คือสี่ข้อแล้วก็สี่จุดอ่อน ที่น้องจะต้องพึงระวังนะครับ แล้วเราไปดูจุดที่ทำให้น้องเลิกพนันได้ มันก็มีข้อหนึ่งนะครับ ภาพจำในอดีตคือแม่เสีย แน่นอนครับ คนเราทุกคนเนี่ย ผมเคยพูดเสมอว่าถ้าจะเลิกพนันได้จริงๆถ้าไม่เห็นโลงศพมันก็ไม่หลั่งน้ำตานี่ก็คือ แม่ตัวเองเสียนะครับ ความเสียใจมันก็เกิดขึ้นแล้ว มันมาชนหน้าเราแล้วเราจำเป็นต้องเลิกนี่คือจุดแข็งของน้องนะครับที่ทำให้น้องเลิกพนันได้ รวมถึงข้อสองภาพจำในอดีตคือแฟนเสียด้วย นี่แหละครับ มันเป็นเหตุผลสำคัญเลยที่ทำให้น้องอ่ะ น่าจะเลิกพนันได้ ข้อสามอายุที่เริ่มมากเหนื่อยกับการโดนกินในทุกครั้ง ทุกคนครับ เวลาถ้าอยากเลิกพนันจริงๆอ่ะมันจะมีเรื่องของความเหนื่อยกับอายุเข้ามาชนกันอยู่แล้ว ข้อสามนี่ผมคิดว่าเกิดกับทุกๆคนอย่างแน่นอน เพราะฉะนั้นแล้วอายุกับการเหนื่อย มันจะเป็นเครื่องการันตีการเลิกพนันของเราทุกคนรวมถึงตัวน้องด้วยนะครับข้อสี่เริ่มฟังคลิปแล้วทำตามเห็นไหมครับน้องบอกว่าน้องฟังคลิปของผมทุกวันมันอาจจะมีส่วนช่วยให้น้องเลิกพนันได้นะครับ สี่ข้อนี้เป็นจุดแข็ง ที่จะสามารถทำให้น้องเลิกพนันได้ แล้วมันก็มีจุดที่จะทำให้น้องหวนกลับไปเล่น นี่ข้อนี้สำคัญเลยนะครับน้องดูดีๆข้อหนึ่งเพื่อนในที่ทำงานนี่แหละครับสภาวะแวดล้อมมันพาไป บางทีเราไม่อยากเล่นหรอกครับแต่เพื่อนชักชวน พวกเราทำงานในทุกวันนี้แน่นอนมันต้องมีเพื่อนแล้วถ้าเพื่อนเราเล่นพนัน เราก็จะต้องได้พนันด้วย ข้อนี้ผมกลัวเป็นอย่างมากนะครับ ส่วนข้อสองความเหงาแล้วเวลาว่างมันเยอะทุกคนเคยตายข้อนี้มาแล้วนะครับ น้อง แฟนก็เสีย แต่ไม่รู้นะตอนนี้ มีคนใหม่หรือยังผมไม่รู้นะครับ แต่ว่าเวลาเหงามันต้องมีแน่นอน แล้วเวลาว่าง มันก็ต้องมี ถ้าตอนนั้นไม่มีใครแนะนำน้องพร้อมที่จะไปเล่นพนัน ได้ทุกเมื่อนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วทุกคนดู สี่ข้อจุดอ่อนของน้องแล้วก็สี่ข้อจุดแข็งของน้องไว้ แล้วก็สองข้อหลักๆที่อาจจะทำให้น้องกลับไปเล่นพนันนะครับดูไว้รวมถึงตัวของน้องด้วยอันนี้พี่แนะนำแล้วนะครับ การแชร์ประสบการณ์ของน้อง น้องต้องได้อะไรจากพี่อันนี้พี่แนะนำแล้วพี่ก็จะถอด ความคิดของน้องอ่ะ มาสรุปลง ในท้ายคลิปเลยนะครับให้ทุกคนได้เห็น แล้วก็เลิกไปพร้อมๆกันนะครับ ทีนี้เรามาดู ความจริงกันนะครับ ความจริงเรื่องอะไร ผมเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยอยากรู้เรื่องนี้เป็นอย่างมากแล้ววันนี้ผมจะมาเฉลยให้ทุกคนฟังนะครับถ้าผมพูดผิดประการใดผมต้องขออภัยด้วยนะครับอันนี้คือจากประสบการณ์ของผมเองนะครับที่เคยพาใครหลายๆคนเลิกพนัน แล้วผมก็ได้เจอกับตัวเองนะครับ ไปดูข้อความที่ผมเขียนไว้นะครับความจริงสำหรับนักพนันทุกๆคนที่อยาก เลิกพนันออนไลน์ได้โดยเด็ดขาดคือ สำหรับนักพนันคนไหนที่ยังโสดอยู่ หรือเคยผ่านการมีครอบครัวมาแล้ว แต่วันนี้ได้เลิกรากันไปแล้วคือได้เลิกกันไปแล้วนะครับแล้วตอนนี้ติดพนันออนไลน์อยู่ สูญสิ้นทุกอย่างหมดทุกอย่างไม่เหลืออะไร เน้นเลยนะครับถ้าคุณอายุสามสิบห้าปีขึ้นไปจะมีสิทธิ์ เลิกพนันได้ง่ายกว่าคนอื่น เพราะอะไรไปดูนะครับเพราะคุณมีความคิดว่า ตัวคุณเองไม่เหลือใครแล้ว เหนื่อยแล้วไม่มีใครคอยช่วย ถ้าไม่เลิกตั้งแต่ตอนนี้ชีวิตอาจจะต้องล้มละลาย ถ้าคุณฟังคลิปบ่อยๆแล้วลงมือปฏิบัติทุกๆวันไม่นานคุณจะเลิกพนันออนไลน์ได้อย่างแน่นอน ทุกคนที่มาหาผมอ่ะ ถ้าอยู่ตัวคนเดียว ไม่เหลือใครแล้วคนนั้นจะประสบความสำเร็จในการเลิกพนัน ได้ไวที่สุด เพราะมันจนตรอกแล้ว มันหลังชนฝาแล้วถ้าไม่เลิกตั้งแต่ตอนนี้คือมีสิทธิ์ล้มละลายแล้วไม่เหลืออะไรอย่างแน่นอน แล้วถ้าผมพาเลิกพนันจะเลิกง่ายมาก อันนี้ผมไม่โกหกทุกคนนะครับอันนี้ผมพูดเรื่องจริง ถ้าสิ่งที่ผมพูด เคยเกิด กับใครก็ขอแสดงความคิดเห็นมานะครับ ผมว่าเขาต้องคิดนั่นแหละ ไม่มีใครช่วยเหลือเขาแล้วเมียก็ไม่มีลูกก็ไม่มี เขาต้องจัดการตัวเองแล้ว เขาต้องสู้เพื่อตัวเองอีกสักครั้งหนึ่งแล้ว ถ้าเจอคนประเภทนี้มาหาผมเนี่ย ผมจะทำงานง่ายขึ้นนะครับ ชี้เป้าได้ง่ายขึ้นเลย แล้วก็ค่อนข้างที่ จะพาเลิกพนันแล้วได้ผลนะครับอ่า อันนี้คือสำหรับ วัยโสดที่อายุสามสิบห้าปีขึ้นไปนะครับ ที่ติดพนัน แล้วก็ สำหรับคนที่มีครอบครัวนะครับ มีลูกอายุสามสิบห้าปีขึ้นไป แล้วติดพนันออนไลน์อยู่จะเลิกพนันได้ยากมาก จะหวนบ่อยมากเพราะเขาคนนั้นมีความคิดว่ามีคนช่วยเหลือ เอานิด เอาหน่อยไม่เป็นไร เสียแค่นี้เป็นเรื่องปกติยังไกลตัวเองอยู่ ถึงฟังคลิปแล้วแต่ก็ยังอาจเลิกไม่ได้ สุดท้ายมันต้องหมดจริงๆตันจริงๆไม่มีคนช่วยจริงๆเน้นเลยนะครับ ก็คืออยู่คนเดียวคิดคนเดียวต้องใช้เวลานานพอสมควรกว่าคนประเภทนี้จะเลิกพนันได้ขาดนั่นเอง วัยสามสิบห้าปี ติดพนันออนไลน์แล้วถ้ามีลูกมีครอบครัวจะเลิกพนันยากมาก ฟังคลิปก็แล้วอะไรก็แล้วแต่ยังไงก็ต้องกลับไปเล่น เพราะคิดว่ามีคนคอยช่วยเหลือไง เห็นไหมลูกเมียก็ต้องมา ใช้หนี้แทนให้ พ่อกับแม่ก็ต้องมาใช้หนี้ให้ มันต่างจาก คนที่ไม่มีลูกมีเมียนะ พวกเรามองว่าเอ๊ะคนที่มีลูกมีเมีย ก็น่าจะเห็นใจเมียก็น่าจะสงสารเมียพวกคุณคิดผิดแล้ว ผมพาคนเลิกพนันมาไม่รู้กี่คนต่อกี่คน ผมเห็นความสูญเสียของคนที่มีลูกมีเมีย เยอะมากกว่า คนที่ไม่มีลูกไม่มีเมีย ผมได้แนะนำคนที่ มีลูกมีเมียแล้วติดพนันเนี่ย มาก พูดจน ปากเปียกปากแฉะ แต่ก็ยังเหมือนเดิม แล้วก็ยังกลับไปเล่น แล้วผลสุดท้าย ที่ผมจะต้องเจอนะครับเอาแบบ โหดสุดๆเลยเอาแบบหนักสุดๆก็คือเมียทิ้งนะครับ ครอบครัวไม่เอาแล้ว มันเป็นอย่างนี้จริงๆนะครับอันนี้คือความจริงเลยนะครับ แล้วพวกคุณเองอ่ะจัด อยู่ใน คนประเภทไหน แล้วเลิกยากไหม แต่ถ้าคุณเลิกได้ผมก็ดีใจด้วย อันนี้คือจากประสบการณ์ของผมนะครับ อาจจะไม่จริงเสมอไป พวกเราก็ลองสังเกตตัวเองแล้วก็สังเกตเพื่อนของเรานะครับว่า มันเป็นจริงเหมือนที่ผมพูดหรือเปล่า โดยรวม ก็จะประมาณนี้นะครับคือคนที่ โสดเนี่ยจะเลิกพนันง่ายกว่าคนที่มีลูกมีเมียแล้วนะครับ มันกลับตาลปัตรเนาะแปลกดีเหมือนกันแต่มันจริงนะครับมันคือเรื่องจริง แล้วสุดท้ายนี้ผมก็เป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะครับสู้ต่อไป เลิกพนันวันต่อวันให้ได้นะครับ อย่าเล่นเลยนะการพนันวงการนี้เข้าแล้วออกยาก ถึงคุณจะเล่นได้มันทุกวันแต่มันก็ต้องมีวันหนึ่งที่ทำให้คุณหมดตัวแล้วก็จะหมดตลอดไปนะครับผม เห็นไหม สองสาม วันที่ผ่านมาเนี่ยตำรวจไปบุกจับน้องผู้หญิงคนหนึ่งอดีตนะครับเคยทำงานให้เกี่ยวกับเว็บพนัน น่าจะเป็นแอดมินนี่แหละ น้องได้ทำการ เอารายชื่อของคนที่ เล่นพนันนะครับไปขายให้แก๊งคอลเซ็นเตอร์โดยข้อเสนอของ พวกคอลเซ็นเตอร์คือ สองแสน รายชื่อแลกกับเงิน สามพัน บาท แล้วน้องก็ได้ขายไปแล้วหนึ่งล้านรายชื่อนะครับ คุณเห็นไหมคนเล่นพนันเนี่ย มีไม่ใช่น้อยเลยนะครับ ถึงผมบอกว่าถ้าคุณเลิกพนันได้ตั้งแต่วันนี้ คุณอาจจะเป็นหนึ่งในหลายล้านคนนะครับ เห็นไหมข่าวมันก็ฟ้องมาแล้วนะครับว่าคนเล่นพนันเยอะขนาดไหน ไม่แน่นะ หนึ่งในรายชื่อ ของน้องขายไปอาจจะมีชื่อของคุณเข้าไปอยู่ในนั้นด้วย ที่จริงน้องก็ไม่น่าทำอย่างนี้เลยนะครับเป็นคนไทยด้วยกันแท้ๆผมเคยพูดเสมอว่า คนไทยด้วยกันเนี่ยมันน่ากลัวมากนะครับ ดูในไลน์เว็บพนันดิส่วนมาก จะเป็นคนไทยด้วยกันนะครับ ไม่มีหรอกคุยภาษาจีน คุยภาษาฝรั่งเศสหรือสวิตเซอร์แลนด์นะครับมีแต่ภาษาไทยนี่แหละ พวกเราทุกคนก็ต้องพึงระวังด้วยนะครับข้อมูลส่วนตัวของเราเลขบัญชีธนาคารเบอร์โทร อะไรต่างๆเนี่ยพยายามเก็บไว้เป็นความลับนะครับ ทุกวันนี้ ไม่รู้ว่าใครโทรมาจะพูดเรื่องอะไร เราก็ไม่รู้นะครับแต่ถ้าเป็นไปได้ถ้าเป็นเบอร์แปลกก็ไม่ต้องรับนะครับ หรือใคร สั่ง พัสดุอะไร ก็ พยายาม พึงต้องระวังด้วยนะครับ เพราะเราจำเป็นต้องให้เบอร์โทรกับที่อยู่แล้ว ผมฝากทุกคนด้วยนะครับใช้ชีวิตอย่างไม่ประมาทแล้วก็ต้องมีสติในทุกๆเมื่อด้วยนะครับ โอเคนั้นผมต้องขอจบ อี พี ที่หนึ่งไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วนะครับผมสวัสดีครับ